ไอ้แจ็คนี่มันน่าอิจฉาจริงๆเลยมันทำงานได้ของมันวะ พออย่างต่างเศร้าเพียบ ชีวิตในฝันกูเลย
เอาครับเพื่อน
เอานั่งก่อนเพื่อน ทำงานได้ว่างนี่อ่ะมึงออกรถไม่ลาว
มันเลย
ทำได้ว่างนี่กินบายเดียวบายนะเศร้าก็กระเพียบชีวิตในฝันเลย
วัดหน้ากูเลยมึงมามีวัดหน้าแต่กูไม่กูวันวันจะต้องทำอะไรก็ว่าต่างใจ
อ๋อมีเจ้ลาว
เออ
วาดหน้าจริงเพื่อน
เออปักตรงเล้งดู
วาดหน้ากูไม่ถึงเลย
มึงก็บ้าได้ก็นายกูมานั่งตาคุณไปนั่งในบ้านว่าไปกูอีตูรากับมึงแล้ว
เออไปเข้าบ้านไป
ไอ้ทางเขาคุณกระตกเสียเสียกู ตบถ้ามึงเล่นดูดทับเคยไหมดูดทับหัวเต้าไหม มึงไปจัดว่ามาที่นี่รุ่นนี้เดี๋ยวกูถือให้ไหม
จริงไหมเพื่อน
อ๋อมึงเล่นอยู่เคยนี่มันต้องเรื่องจริงอยู่แล้วเลยเพื่อน
อย่าเกรงใจเรานี่
มันก็ไม่ต้องเอามัน
กันเพื่อนซื้อง่ายกันไม่รับไว้ก็เสียน้ำใจเรา
นายเพื่อนกันแต่ว่าคืนนี้มึงว่างไหมกูไว้ชวนไปกินเหล้ากับสาวๆอีกแต่คนอย่างมึงมาหน้าไปไม่คนมามึงไม่ก่อจบนี่เบอร์
กูไปนี่กูไม่จอดแต่คนมาก็จริงเลยแต่กันมีเหล้าเศร้าเลยกูไปนี่
แต่ว่ากันไปเดี๋ยวมึงแต่งตัวไอ้ดีๆนะอย่าแต่งตัวเหล่าก้าวเร่งกูไอ้คุณนี่
กูไม่มีชุดนี่เพื่อน
เดี๋ยวมึงเอาชุดกูไปก็ได้แต่ว่ามึงช่วยวางๆนิดหน่อยชุดกูแพงๆไป
เออ
อ๋อแกครับเลยเดี๋ยวกูมารับนะว่าคำ
เอากลับมาดีๆป่ะ ชุดแพงๆ ตู้ซับพอเท้ามึงเลย มีแต่คำเสียดสีพี่นี่กันมึงไม่มีผลประโยชน์กับกูกูไม่ใจขอบเลว
อีภูมิฉันมึงเซอร์มาแล้วเธอเอาไปวายฟุ้นติดมันแล้ว
ฉันเห็นตังค์ที่เจอนี่เจ ฟุ้นมันติดเอง
มักไง เป็นเส้น น้องเจ๊ค่ะน้องเจ๊จะมาใจโดเจหรือคะ
ไม่เจ๊ผมไหวมากูเหมือนราคามื่นไหนมาเจ๊
ฮะตายโอ้กองพิษเฮ้รอก่อนน้องก็ต้องเอาไปเส้นนี่เอามามื่นแล้วเจ๊ไม่ไหวนะคะ
ไอ้จี้ผมกระจายโดไอ้เดี๋ยวสักโดส่งโดเรื่องนั้นนะจี้เดี๋ยวสิ้นเดือนผมมาคืนเองนี่
ก็ได้ อีภูมิ ออกไปสิมึงอย่าดังซอสเหรอฮะ ออกค่ะ แต่ว่าถ้าหนุ่มเจ๊กไม่ให้อ่ะ เลี้ยงเลยนะคะอย่าให้เจ๊ใจร้ายกันแล้วกัน
ได้ครับเจ๊
เอ้ยน้องแจ๊คหันหลังค่ะ
เจ๊เป็นผู้หญิงไหมเราผมต้องเรียกเจ๊เลย
อุ้ยไม่รู้จักเอาเศร้าเสียบค่ะ
เดี๋ยวกู
หันหลังค่ะ
เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊
เจ็บแล้วค่ะที่รักอย่างว่าของเขาเยอะเนาะ ที่ราคาขับรถดีๆนะคะอย่าลืมกินยาแก้อักเสบด้วย อีภูมิ อีภูมิ
จ้าเจ
โอ้ยหัวนวดเราเป็นเพื่อนฉันเรียนไม่เคยหัน
ไอ้เรื่องอะคุณกำลังเง่งๆอยู่เจ
เห็นอะไรเห็นหนังกินในโทรศัพท์กินมีรู้อยู่แล้ว
เจเฉยอ่ะต้องเกมนี้ สวัสดิ์89เกมก็เยอะโบนัสก็เปรียบแอดไปเลยง่ายๆแก SWA 89
add ไลน์ใช่ปะ
ใช่เจ
SSWE 89
ใช่ แอดไปเลย
เดี๋ยวต้องลงไงต้องลงโทรศัพท์ฉันอยู่ไหนแล้วเอ้ย
ง่ายๆ เก่งมากเจ
เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ก่อน
อุ้ย
เออแจ็คเพื่อน มึงไม่เสียดายตังค์บ้างเลย มึงเลี้ยงกูที่ยังเลยมึงไปเปย์สาวลาวเนาะ
ไอ้เพื่อน ตากันหน้าเสมันคือเอาไว้เจอความสุข มึงกินเลยเราอย่างตางอยู่นะเราจะต้องทำอะไรเลยเศร้าๆเข้ามาเราเองมึงเลยพูดสามตัวไม่ต้องได้เข้ามากูวัน มึงจบกูมันนี่ให้กูเป็นพวกไม่ได้เลยถ้ามันเสียดายมันติดเรียนเราจะไม่งั้นปบกูแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย
ไม่งั้นเลยกูรักคนหนึ่งชาติ
เอาเพื่อนไงกูบอกมึงเลยว่ามันจบกูไม่ได้จบมึง
มันชอบตังมาเอ๊ะ มึงล่อเพื่อนกูไม่ล่อเรื่องยากัน
มึงได้เป็นก็มึงได้เป็นมึงก็รู้นี่เว้ย แต่ว่าคืนนี้ไม่อยากนอนบ้านเลยกู โทรหาสาวจ้าเลยว่ามันว่างไหมเพื่อนตีว่างสักทีกูได้ไปนอนนิด ไปก่อนนะเพื่อนคนล่อมันก็จะยากกันเลย
เออแจ็คกูไหนข้าวนี่เพื่อนเลี้ยงข้าวกูทีดี
เลี้ยงพี่เลยมึงอ่ะกูก็จะอย่างตางเลยนี่มึงกันเลี้ยงกูมั่งนะ
ไอ้กูมาเบี้ยเลยนี่เพื่อน ขนาดกูลบไปกินข้าวที่บ้านวะมันเบื่อที่บ้านก็มีข้าวให้กินนี่
เออมึงรับบาเลยมึงกดข้าวมาเพื่อกันที่บ้านกูอยากอย่างข้าวกินนี่
อ่าแม่กูด่าตายปะนั่น
อ๋อ
น้องเจ๊ขา
เฮ้ยเจ๊
น้องเจ๊ขาสิ้นเดือนแล้วนะลืมอะไรไปมั้งไหม
กินปลาตีนไหมคะจะได้จำดีขึ้น เจ๊ผมไม่ได้ลืมนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนี่กันผมมีเดี๋ยวผมคืนนะ
จะมีจะทั้งคืนนะเฮ้ไอ้พันเชื่อไม่มีไม่นี่ไม่จ่ายอ่ะใส่กับเจไม่ได้นะคะ เอาฟูมิหยอกรถค่ะ
จ้าเจ๊ ไอ้เจ๊มึงเอารถกูมากูไม่ได้อย่างนั้นเนี่ย กูต่อยตัวตะกี้ดิ
มึงต่อยกูปล่อยคลิปคนจะเสียชื่อหน้าดูนะผู้ชายแท้ๆโดนกระเทยเล่า ภูมิเก็บหมดเลยไหม
ค่ะจี หมดแล้วค่ะ
ที่เก็บไปอะคือตอนนะแต่อีภูมิเก็บดอก
ไม่ใช่คนนูนะจี
เฮ้ยผมไม่เกี่ยว
ตอนเผื่อนมีอยู่กับเผื่อนตลอดไม่เคยเพลงดักเผื่อนมาแต่พอเผื่อนมดผลประโยชน์ตัวเองหวังแต่ผลประโยชน์นี่นา ส่วนเจ๊ก แม้ตอนนี้กูต่างไหมนะโพสไอจีสเตตัสเฮ้ยกินรู้อยู่บายชายต่างเกินตัว ต้องเจอคนอย่างเจ๊จ้ะคนอย่างมึงอะค่ะ ภูมิ
ค่ะจี
เก็บดอกแบบบันเทิงค่ะ
เฮ้ยแจ็ค
ไปค่ะที่รัก
กูไม่อยากโลกอะไรประตูหลังมันมึงนะเพื่อน
ไปค่ะ ไปค่ะ ได้เพื่อน เจ็บนิดเดียวเดี๋ยวก็ชิน
ไป
ไอ้แจ็คไอ้สัตว์
มาค่ะ